สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับที่ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับรีบเกม Free Fire Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ เป็นกิจกรรม ชุดใหม่นะครับ เป็นตู้รังเกลือนะครับ คู่หูเซียนวานอนและพี่หมีนะครับ นี่เลยนะครับ ครับเซียนวานอนนะครับ ราชาวานอนนะครับนี่ ชุดโคตรเท่นะครับ แปดแพ็คเลยนะฮะ ราชาวานอนครับผมเนาะแล้วก็มีชุดหมีนะฮะอ้าวเอ้ย หัวด้วย นี่ครับประมาณนี้เลยครับ มาทั้งสัตว์นะฮะ มีทั้งหมีมีทั้งลิงนะฮะมาแล้วนะฮะ ก็มีกล่องด้วยนะครับแล้วก็พิเศษนะไม่รู้พิเศษหรือเปล่าหรือตรงไหนนะฮะมันเป็น วานอนนะครับเนี่ยบอกว่าโทเค็นสากลใช้ได้หลายตู้นะครับก็คือเก็บสะสมโทเค็นได้เอาไว้ใช้แบบ หลายๆตู้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ โอเคนะครับ หมุนนะครับหมุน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 นะครับร้อยห้าสิบนะครับ สิบเอ็ดครั้งหนึ่งครั้งสิบห้าเพชรนะครับก็แนะนำให้หมุนร้อยห้าสิบจะคุ้มกว่านะครับผม ก็ชุดนี้ก็เท่นะเมื่อกำจัดศัตรูจะแสดงแสงเอฟเฟกต์นะครับเมื่อยิงศัตรูล้มจะแสดงแสงเอฟเฟกต์นะครับ น้องลิงไหนน้องลิงตรงตรง อ่าตรงไหล่นะเห็นป่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปอยู่หน้า ไอ ดี กันเลยดีกว่านะครับว่า ไอ ดี เข้าได้หรือเปล่านะครับลองดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเนาะก็ยังไงก็เราดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมนะครับเว็บนี้บอกเลยว่าสุ่มได้จริงนะครับทุกคนเนาะก็มีแจก ไอ ดี ไปแล้วห้าร้อยกว่า ไอ ดี นะครับทุกคนเนาะก็ไม่เชื่อดูหน้าเพจได้นะครับเนาะหลักๆก็ประมาณนี้ครับโอเคโอเคครับก็นี่เลยนะครับ ไอ ดี ปักธงนะครับใครที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้อยากลองเล่น ไอ ดี ปักธงนะครับก็ลองสุ่มได้ดูนะครับบอกเลยว่าใครดวงดีอาจจะรอบเดียวได้เหมือนพี่บอมนะครับเนาะก็บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับลองคุ้มดูนะครับบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับเนาะก็ลองสุ่มดูครับคลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอย่าลืมนะครับเปปปี้นุกเกอร์นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยครับ
ก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะสำหรับหลักๆนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวมาหมุนกันใน stream ครับตามมาได้นะครับ stream ใน TikTok แล้วก็ stream ในบ้านฟ้าหรือ เอฟ บี นะครับเนาะ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับมีรางวัลด้วยนะครับ ก็จะประมาณสำหรับตู้ใหม่นะครับโอ้โหเซียนวอนนอน บอกเลยว่าเจ๋งนะฮะ ก็โปรโมชั่นเติมเพชรก็จะหมดเวลาแล้วนะครับ ด้วยพรุ่งนี้ครับ โอเคหลักๆก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ช่วงนี้ลงคลิปเยอะหน่อยขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ ฝากดูกันด้วยเนาะฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ครับ